ต้มหน่อไม้หม้อใหญ่รอช่างใหญ่นะคะคุณนายเป็นผัก แต่ไม่รู้ว่ามาหรือยังนะคะแต่ มองเห็นแวบๆนะคะ ใช่หรือไม่ใช่เดี๋ยวเราไปดูแต่โอ้ยกว่าจะได้กินนี่นี่เพิ่งต้มนะทุกคน ก็จะใช้เวลาอยู่นั่นแหละชั่วโมงนึงถึงจะได้กินนะ เห็นรถจอดอยู่นะคะ คิดว่าน่าจะใช่นะคะหรือยังไง อืมเด็กๆไปไหนเห็นแต่จักรยาน มากับนายพันบ่หรือยังไง จ้ะ เดี๋ยวต้มหน่อไม้ซ้อมเจ้าทะคักๆโอเค เออต้มหน่อไม้ไรทะ
เป็นแต่แซ่บแต่
เออ อุตส่าห์ได้ยินว่าป้าละมาไปหาหน่อไม้แล้วกันเด้อวะ แมนพอดีละ
เอาให้ป้าหน่อยไว้นี่ไว้กลับมา
<laughs> มันท่อมต้มอยู่พอดีป้า โอเคนะคะ ป้าก็จะไปธุระนะทุกคน เนาะส่วนแม่พีก็จะต้มหน่อไม้รอนะตอนแรงนะทุกคน นี่นะคะก็ มากับนาย พันของเรานั่นเองนะมีหน้านะค่อยดูคลิปนะคะ เห็นอ่าลุงอยู่ที่ลุงช่างอยู่ที่ อ่าจำปาดงนะคะเอา กลับมาจะใส่ปุ๋ยก้านะ มาเอาเห็นรถนายช่างใหญ่นะคะจอดอยู่แล้วเอ้าไวขนาดนั้นเชียว นะทุกคน นุกกี้มองตามแล้ว เออเดี๋ยวป้าก็กลับมาแล้ว อืมอ่ะ แซ่บเชียวนู่น ต้องจัดให้นะคะ เราก็จะทำเมนูนี้รอป้าแตนนะทุกคน รู้ว่า จะจัดแบบส้มตำด้วยหรือเปล่านะ เดี๋ยวทักหาแอน ถ้าทำแบบส้มตำนี่ก็อร่อยนะส้มตำมื้อเย็นแล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะแล้วก็ต้มหน่อไม้ไร่ เอ๊ะอะไรนิกเอ้ยอย่าไปแย่งน้องเขานะ อืมมาตรงนี้ของเธออ่ะ โอเค โอเค นะคะ ต่อไปควายช่างตั้มหรือว่าควายของ อ่าพ่อเปานะคะจะอ้วนกว่ากันขึ้นไปแล้วบู เออ
ทางห้องทางเพลง
ลูกเคียนหางดำนะมาจากเคียนหางคำนี่บ่ยาย
เออ
พอพี่ถามว่าลูกเคียนหางดำนะมันลูกเคียดเพลือมันเหรอว้ายคนก็ว่าลูกเคียนหางคำแล้วคำ
เออ
คำลูกเคียนน้อยมันขาวๆเนาะลูกเคียนน้อยนะมันตัวขาวๆนะ
เออ น่าจะเพศหาข้ามแล้ว
อืม เออแสดงว่าลูกเคียนหางคำ
ลูกองค์
ก็ยายก็เอทีเติบอยู่เนาะ
หืม
แสดงว่าของค่อยนะห้างจากบางค่อย
ที่บอก
อืม
กันเป็นอีระได้ป่านนี่นะ
บ่ เออมีมันกระสีอันนั้นแล้วจะเปลี่ยนเหรอเด้ตัวถึงนะว่าพื้นของค่อยนะวะ
ลูกอึ่งโยนครับนักกันว่าเอ็ดไว้ใช้แล้วกันเอา
มันละ
ไม่ได้เอาหลายได้เอาร้อยตาเอาสองร้อยแล้วยาได้
อืมโอ้ของค่อยตัวนั้นแห้งจักหอดสองร้อยซักจำบ่คำ
เออ
ค่อยนับได้ที่แรกร้อยสี่สิบหกกระสานไปสองรอบแล้ว
เละ โอเคไป พันนับเมื่อกี้นี่พันได้ร้อยอัน ได้ร้อยอันเจ็ดสิบเก้าหกก้อนพันคือได้เก้าสิบเพราะว่านับผมก็
อืม
เอาไปอีกขึ้นอีก มันได้สองร้อยแล้ว
ยังว่าแล้วยังเฮือไปหน่อยก็เฮือมาอี
จะไปหาพัก
ซื้ออันนั้นไปแล้วซื้อพูดหรือวะ
จะมากินผมแรงแล้วจะไปหาผักเน่ามาเก่งพัด
<laughs> คือเป็น
เฮ้อ
เห่าอยู่บ่
นี่
คือเป็นตะละไอบ่
มีเป็นตะอายแล้วมันไม่ได้ผักเน่าละ
เออมันเห็นมันเลยใหญ่เอ้ย
เพราะว่าอีเพชรมหาเตือนมันก็ไม่ได้
พาขุมันไม่ได้มัน มันกูดมันนั้นหมดแล้ว
นั่นล่ะ ไม่ได้ไปบนค้างเฮินไม่เป็น
อืม เออเห็นไม่เป็นจ้ะฮะ ถ้ามันก็เยอะอันนั้นอยู่ ยามนี้นะมันเป็นหนอนมันเป็นคูดเป็นจัง
นี่เพิ่นไม่อาชีพฟันลูก
อืม
แม่อาชีพว่าเห็นเขาอีน้อยแล้วเก็บอยู่ตลอด
อืม
เก็บแล้วเขาเก็บด้วยฟันเอาเขาโหนดมันนะ
เออ
ผาถางลง ก็มาปลูกใหม่เฮือนกันนะ ข้างเฮือนเขาไม่
ยอดผลใหญ่อยู่อันถุงยางนะ
เฮ้
ยอดผลอยู่ถุงยางนะ
ยอดผลอัน กับคงแข่งกับ กับสารชื้นอินโฟนและ
อ๋อ
เก่งคือปลาแห้งคืนอะไร
เอ็มได้ไร ฮะ มาหายายอุ่นโอ้มันเขาไปดำหน้ามาเลยของฉันปฐมไปเชื่อปุ๋ย
โอ้ยว่าเราไป ปุ๋ยอีอยู่อันนี้รอบสอง
เฮ้ย
ก็จึงดอกนะ
พุ่นแม่แต่ยังรอบสองแล้วนี่มันยังไม่ได้เสื้อจากเธออยู่
เสื้อเธอนึงแล้วไอ้นะยังขานี่
ของค่อยน่ะคืบนึงพอดีอัน
เอ
ก็จึง
อ
ถ้าค่อยน่ะค่อยลงพื้นที่โง่และ
ข้าวโพดถูกด้วย
เอาอันนี้ก็
มืออัน
แซ่บจ้ะ
ซี่ว่าภาพกระสอบหนึ่ง
มืออันฝนตกลิ้นเธอก้อนนั่นน่ะไม่ได้เสื้อไอ้พยามันกัดก้อนละวันนั่นแหละ
ซื้อแล้ว ซื้อแล้ว ก่อนนะ
รอบนี้ไปไปเพิ่งเห็นน้ำไหลแล้วก็เลยไปซื้ออีสิ
ต้องไปหาล้างเฮ็ด ที่โลกป่าเนี่ยก่อน
ว่าเราไปซื้ออีเมนโตอีนะก็เราซื้อรอบสองอัน
อืม
เราทุก
นี้นะเฮ้ย
เฮ้อเฮ้อพอพี่ไปซื้อน่ะสองกิโลพอพี่ว่าน้ำไหลอยู่ได้อเฮ้ยแล้วเอาไปซื้ออีเสียสัตยามันมีพอว่ะ
คนอยู่ จะหาข้าวเหนียวเก่งกินเลยนี่นะ มากินกับยักไปเอง
สามกิโลคอยซื้อนะ
เออสี่กิโลครึ่ง
แล้วมันเอาง่าย
และเห็นมันแดดแล้วน้ำแห้งปะแล้วมันละกัดอยู่เนาะค่อยบอก
จะโลกกระจาย
แล้วมันนี้ละอ้าตกเลยพอซื้อเราไปซื้อปุ๋ยรอบสองมาหักมันก็เพิ่มเราเจ้าพ่อคืบนี่ละ
อืมแม่น เออของค่อยน่ะคืบแล้วคืบน่ะ
ก็เออคือเขามาเอาของมันลูกมันไม่จ่ายไง
เขาเลิกขาเลขนะเซ็กดู
ชิเลอไปเก็บอันนั้นด้วย
ร้านกันนี่ละรถตู้มาส่งเมื่อเช้าเมื่อแรงนะมันว่าโบ
จ้าว่าแหละเนี่ยใครอยู่เขาก็พอดีก็มาส่งเนาะ
เฮ้ยจังงาพี่
อืม
นี่งาแข็งนี่
เดินละละมา
เออเดินละหันละการว่าพื้นมันก็มาผู้เดียวเขาก็มาส่งนะ
อืมมาแล้วเงินเขาพอ
อืมแม่น
งาจักแข็งมันหกหกอ่ะ
อ่ะไปปัดต้านนะไปตัดปัดต้านให้ผู้จิวนะ
เมื่อก่อนเขามาจะ
กวาดลานให้ผู้จิวอ่ะ
ให้อยู่แล้วเราไปทำลายจะคืออยู่หรอ
กายยาม <laughs> เห็นได้ถือไม้ถือ <laughs> โอ้ยเอ็มเอ้ยพุ่นนะพุ่นนะไปฟาดกกวานเจ้าอะไรใหญ่เอ้ยผู้
อืม อืม อืม
<laughs>
ฟาดดอกค่ะ
โอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นแห้งเนาะเฮ้ยไปหาบกาเด้อแห้งนั่นนั้นน่ะเออ
ขับรถไถ ขับรถไถพร้อม
ไปขับรถไถไถหน้า เอออ้าว คักหลายคักหลาย
จ้าเยอะกูก็มาจะเยอะ
<laughs>
อ้อหมวกนะเซอร์และค่
เดี๋ยวเขางานเยอะกูก็มาเนาะ ยกไปเบิ่งข้างนอกเฮ้ย
ซื้อเลขก็ขายจุด
อืม
อะ
เออเอาไปงามเสียงานอ่ะ เอาไม่เถอะ
มาแล้วมันวะ <laughs> อืม
เพิ่นมาถือไหมแล้วนั่นเลยไปเคาะโห เธอเป็นยายได้เนาะนางเสียยายอยู่ง้อยง้อยง้อยหลานมาปอกเธอโหอ้อย
ยายมันมีมือปฏินังเสียยาอยู่บ่
เยอะนี่อยากจะหาก็ดีนี่แต่เจ็บรู้จักจักมือ
ไม่กันสาวมาฟาดเบิดแห้ง
รอนหลังตลอดบ่เอ็มฮะ โอ้โห
อืมอ๋อกูขี่มาก่อนห่ำเด้อ
รอนหลังตลอดเพิ่นน่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ไปไหน
ขี่มาจัดห่ำมันแน่
เพื่อยายเนี่ยลูกเอ้ย
กันสาวสาวไปเก็บชะอมให้ยายนั่นน่ะ เก็บชะอมให้ยายอุ่นหน่อยลูก
ค้างแถวค้างเฮือนเขานั่นน่ะ
เอาเอามีดไปด้วยเด้อไม่งั้นมันเก็บไม่ได้นะ
ดูแล้วนะ ไปไหมไปกับพี่พี่พลอยบอกมาเร็ว ขึ้นรถ
โอ้ยยาขอมา
ไปไหมน่ะ
ขึ้นรถพี่พลอยเร็ว
กุ้งเลย
ฮะ
แล้วพ่อเขาไปยาขอมากุ้ง
เออแมน เก็บชะอมบ้านเบพี่เบนนั่นได้ลูก
อ่ะเฮ้ย อ่ะนะเตย อยู่ทางหลังอยู่มา หน้าแถวนะมันนะคือว่าเห็นโยดอยู่นะเดี๋ยวนี้
อืม
อีละเพชรฮะนะนะนะ
ก็เจ๊ข้างห้องเขาอ่ะ
อืม
นะนะนะเห็นอยู่นะโยดมันนะเก็บ
ไป
ของยาคิ้วอะไรเนี่ย
แล้วมันโป่ง ของยาจิ๋วก็เก็บแล้วแล้ว
เห็นความ
แล้วมันโป่งไหม
แห้งเก็บไม่ป้องเดี๋ยวมันอันนั้นล่ะ ใช่ตรงนั้นแหละมันจะมีอ่ะ โอเคไปกันเอาไปแล้วไปกับพี่บอยแล้ว
ลงไปเขาเขาก็เล่นก็อยู่
ไปแล้วบอกน้องว่าจะไปไหนนะ
มาแกงแรง
บอกน้องให้รอตรงนั้นอ๋อ
ยายละแกงสู้กิน แอดบัตรอยู่หลังบ้าน
โอเคโอเคไปเลย เก็บชะอมเลย
ยืนเอา
<laughs> ยิ้มได้สิ
เพิ่นจะขี่รถ
โอ้ย อย่าขี่แต่เนาะจะกูเตอนะ
ขี่รถ